พี่มายนี่พี่กล้าไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ได้ไงคะแม่เขาป่วยอยู่นะนี่พี่กล้าไล่คนป่วยออกจากบ้านแบบนี้เลยเหรอใจดำเกินไปหรือเปล่าคะ ไม่กลัวแล้วไงว่าคนอื่นเขารู้เนี่ยเขาจะหาว่าพี่เป็นสะใภ้ที่มันใจร้ายขนาดไหน นี่ไม่รู้ว่าพี่น็อตเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงไม่มีหัวใจแบบพี่ได้ยังไง
ฉันจะมีหัวใจหรือไม่มีหัวใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แกจะเป็นคนมาตัดสิน แล้วฉันจะทำอะไรเนี่ยแกก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งด้วย
นี่พี่มาย แม่เนี่ยเขาก็เป็นแม่ผัวของพี่นะพี่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับเขานะ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่เองก็รวยแล้วนี่พี่มีทุกอย่างเปิดบริษัทเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง ตอนนี้พี่ก็มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่โตได้บ้านพี่ก็พื้นที่กว้างขวางนี่ดูท่าแล้วก็น่าจะมีห้องตั้งหลายห้องทำไมฮะให้แม่ไปอยู่สักห้องหนึ่งไม่ได้เลยหรือไง
ใช่ฉันมีบริษัทเป็นของตัวเองและมีบ้านหลังใหญ่โตแล้วมันยังไงตอง มันไม่ใช่เรื่องของแกเลยสักนิดเดียวฉันไม่ต้องการให้แกมาสั่งสอนฉันแบบนี้หรอกนะ ตอง ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของแกทำอะไรไว้กับฉันบ้างฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแกจะลืมไปทั้งหมดนั่นน่ะแกอย่ามาทำเป็นหลงลืมตอนนี้หน่อยเลย ถ้าเกิดแกเข้าใจความรู้สึกของฉันลองคิดตามในมุมของฉันบ้างแกก็จะได้คำตอบเองว่าทำไมวันนี้ฉันไม่ยอมให้แม่แกเข้าบ้าน
มาย ถึงฉันจะเคยทำอะไรแกไว้ แกก็จะไม่ยกโทษให้ฉันเลยเหรอ เรื่องมันผ่านมาแล้วน่ะแกก็ลืมมันไปทำไม
ใช่ที่ผ่านมาเนี่ยแม่เขาไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นซะหน่อยเขาก็แค่แกล้งพี่เล่นแค่นิดหน่อยเองอะฮะทำไมพี่จะต้องมานั่งคิดนั่งแค้นกับแม่เขาแบบนี้ด้วย เป็นสะใภ้เนี่ยพี่ต้องรู้จักกตัญญูบ้างนะ
แกเนี่ยนะมาพูดเรื่องกตัญญูกับฉันถ้าเกิดแกอยากกตัญญูกับแม่ตัวเองมากอะแกก็ไปหาที่อยู่ให้แม่แกสิ ตอง ถ้าเกิดแกเป็นฉันแกโดนแม่แกทำแบบที่ฉันโดนเนี่ยแกอาจจะทำยิ่งกว่านี้ก็ได้แกอย่ามาทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย
พี่น็อตนี่แต่งงานกับคนผิดจริงๆเลย เล่าจริงๆนะพี่ไม้ต่อให้พี่จะเคยลำบากมาก่อนก็เหอะแต่ตอนนี้แม่เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะเขาเพิ่งจะผ่าตัดมาเขายังร่างกายไม่แข็งแรงเลยอ่ะพี่มาไล่เขาออกจากบ้านแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าแล้วตอนนี้เนี่ยแม่เขา50แล้วนะร่างกายเขาก็ยังไม่แข็งแรงยังป่วยอยู่เลยอ่ะ เขาจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ลำบากอ่ะตอนนี้เนี่ยแม่เอาแค่จะมาพักฟื้นอยู่กับพี่น็อตพี่มีสิทธิ์อะไรไม่ให้แม่เอาเข้าบ้านฮะ
สิทธิ์ของเจ้าของบ้านไง บ้านหลังนี้ฉันเป็นคนซื้อเอง ฉันมีสิทธิ์เต็มที่ว่าจะให้ใครอยู่หรือไม่ให้ใครอยู่แกนั่นแหละที่ไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งกับฉันส่วนเรื่องที่แม่แกผ่าตัดมาเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกนะ แต่ก่อนฉันก็ไม่เคยถูกกับแม่แกอยู่แล้วแล้วตอนนี้จะให้ฉันช่วยแม่แกงั้นเหรอไม่มีวัน
พี่ไม้ พี่ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าบ้านนี้เนี่ยมันก็เป็นบ้านพี่น็อตเขาเหมือนกันนะพี่สองคนแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นสินสมรสไม่ใช่หรือไง
ต่อให้แกจะพูดว่าบ้านหลังนี้เป็นสินสมรสยังไงเนี่ย แต่ยังไงฉันก็เป็นเจ้าของอยู่ดีฉันมีสิทธิ์ในการตัดสินว่าจะให้ใครอยู่หรือไม่ให้ใครอยู่และต่อให้แม่เขาจะเป็นแม่แท้ๆของพี่น็อตต่อให้พี่น็อตจะเป็นลูกชายแม่ฉันก็ไม่ให้แม่แกเข้าบ้านหรอก
แต่นี่แม่เขาป่วยอยู่นะถึงพี่จะเกลียดจะโกรธแม่เอาแค่ไหนแต่ก็ควรแยกแยะบ้างสิไม่ใช่ทำตัวไม่มีเหตุผลแบบนี้
คนที่ไม่เคยมีเหตุผลกับฉันเลยคือแม่แกต่างหากถ้าแกยังคิดที่จะให้แม่แกเข้ามาอยู่กับฉันแกก็ไปบอกพี่ชายแกให้มาหย่ากับฉันเลย
ตอง เรากลับบ้านกันเถอะลูก แม่ทำอะไรไว้กับไม้เยอะแยะนะ ไม้คงไม่ให้แม่อยู่ด้วยหรอกลูก
ไม่ค่ะแม่ ตองจะบอกพี่น็อต ยังไงแม่ก็เป็นแม่ของพี่น็อตแม่ป่วยขนาดเนี้ยแทนที่จะให้แม่เข้าบ้านกลับมาไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ไม่สมควรเหรอ
ก็เอาสิแกอยากจะบอกพี่ชายแกก็บอกไปเลย ถ้าเกิดพี่น็อตเขาจะมาขัดกับฉันเพื่อแม่ของแกเนี่ยฉันก็ไม่แคร์เหมือนกัน บริษัทของฉันก็เป็นของฉัน บ้านหลังนี้ก็เป็นของฉันเงินของฉันก็คือของฉัน ถ้าเกิดพี่น็อตเขาจะหย่ากับฉันจริงๆเนี่ยพี่ชายแกจะไม่ได้อะไรติดตัวไปเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วตอนนี้เนี่ยฉันก็ให้โอกาสพี่น็อตมากที่สุดแล้วด้วยก็แค่ให้แม่ไม่ต้องเข้ามาอยู่กับฉันไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันก็หย่ากับเขาไปตั้งนานแล้วดูสิว่าพี่ชายแกจะน่าสงสารขนาดไหน แล้วแกเนี่ยก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องกตัญญูกับฉันเลยนะตอง ค่าผ่าตัดแม่แกเนี่ยฉันเป็นคนออกให้ด้วยซ้ำตัวแกเองเนี่ยช่วยออกสักบาทไหมไม่เลยสักนิดเดียว แกอย่ามาพูดกับฉันเรื่องนี้เลย
พูดบ้าอะไรของพี่ฮะต้องไม่มีเงินหรอกนะค่าผ่าตัดแพงขนาดนั้นน่ะต้องมีปัญญาไปจ่ายได้ไง พี่เองก็รวยอยู่แล้วนี่มีเงินเยอะแยะจะตายไปอย่ามาพูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้ได้ไหม เอาจริงๆนะพี่มายแม่เนี่ยเขาก็แค่ต้องการที่พักฟื้นแล้วบ้านพี่เนี่ยมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาลเดินทางก็สะดวกแล้วบรรยากาศมันก็ถ่ายเทดีถ้าแม่เขาไม่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นเขาก็จะหายเร็วขึ้นไง
แม่แกจะหายเร็วหายช้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนะตอง บ้านฉันเนี่ยไม่ใช่ที่พักพิงของผู้ป่วยนะ แล้วเมื่อกี้แกว่าไงนะฉันไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกแกอย่างนั้นเหรอ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนนั้นฉันไม่มีเงินไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์ออกเสียงแม่แกเคยดูถูกฉันยังไงเคยต่อว่าฉันยังไงเคยรังแกรังเกียจฉันยังไงเนี่ยฉันจำได้ไม่มีทางลืมในเมื่อตอนนี้ฉันมีเงินมีอำนาจฉันสามารถสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวของฉันเองแล้วทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์มาว่าแกบ้างล่ะตอง
ได้ ถ้าพี่ยังยืนยันว่าจะทำแบบนี้เนี่ย งั้นฉันจะโทรหาพี่น็อต ให้พี่น็อตมาเปิดประตูบ้านให้แล้วก็จะบอกญาติพี่น้องให้หมดเลยว่าพี่เป็นสะใภ้ที่อกตัญญูขนาดไหน แล้วตองก็จะคอยดูสิว่าเขาจะด่าว่าพี่ยังไงบ้าง นี่พี่ไม้ พี่อย่าลืมนะว่าแม่เนี่ยเขาเป็นแม่แท้ๆของพี่น็อตไม่ว่าจะยังไงพี่น็อตเขาต้องรับผิดชอบดูแลแม่ตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะทางกฎหมายหรือว่าทางศีลธรรม แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น็อตเขาก็ต้องเอาแม่เข้าไปอยู่ในบ้านนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นพี่พูดอะไรไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกนะพี่ไม้
ถ้าแกยังจะดื้อด้านอยู่แบบนี้เนี่ย งั้นแกก็รีบไปบอกพี่ชายแกเลย ถ้าเกิดเขาเลือกเข้าข้างแม่เปิดประตูให้แม่เข้าบ้านมาจริงๆฉันก็จะหย่ากับพี่ชายแก แล้วพี่ชายแกเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในทรัพย์สินของฉัน พี่ชายแกจะไม่ได้อะไรติดตัวไปเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแม่แกไงแม่แกให้ฉันกับพี่ชายแกทำข้อตกลงเอาไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าจะไม่มีทรัพย์สินร่วมกันอะไรทั้งนั้นเงินใครซื้อก็ให้เป็นของคนนั้นเพราะตอนนั้นฉันไม่มีเงินแต่ตอนนี้เนี่ยบ้านหลังนี้ฉันซื้อมาด้วยเงินของฉันเองมันก็เป็นของฉันแค่คนเดียวต่อให้ฉันต้องหย่ากับพี่น็อตพี่น็อตก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้
ไม้ลูกไม้ไม้
ฮัลโหลพี่น็อต พี่น็อตพี่รีบกลับมาบ้านเลยนะนี่พี่รู้ไหมว่าพี่มายเมียพี่มันไล่แม่ออกมาจากบ้านมันไม่ให้แม่เข้าบ้านแล้วพี่รู้ไหมว่าตอนนี้
มาย คือ พี่อยากคุยกับมายดีๆอ่ะ หวังว่ามายจะเข้าใจนะ พี่เองก็ลำบากใจเหมือนกันน่ะ คือ ให้แม่เขาเข้ามาพักฟื้นที่บ้านเราเถอะนะมาย มายอย่าโกรธแม่เลยนะ